พบช่องลุงเดียร์นะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม ก็สงสารเขาอีก ครับ หมูอ้วนก็อ้ายแม่ก็จัดการครับผม เสร็จสรรพ เข้าห้องน้ำได้เรียบร้อย พาเดินรอบนึงแล้ว ไม่งั้นไม่ยอมครับ ดีดีก็ไม่ยอม โวยวาย เดี๋ยวกันนี้ คลิปนี้ก็พามาหลังบ้านอีกรอบอีกครับ ไปดูปู่เผาถ่านกันดีกว่าไป นู่นครับ เริ่มแล้วนะครับ ไป ไป มา มานี่ มานี่ มา ไป ไป ไปเร็ว ไป นี่ ไป ไป มาเร็ว มา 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 เออ ไป เดิน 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 มา มา เสี่ยโด้มา พาน้องมาด้วย เออ เออ ไป เออ โอ้ ปู่ยังแข็งแรงจังครับ ไปดีๆ ไปเร็ว ไป แกยังแข็งแรงนะครับ แต่ว่าหัวเข่าแกก็ไม่ค่อยดีเนาะ แต่ว่าร่างกายอื่นแกแข็งแรงครับ เพราะแกไม่ใช่คนกินเหล้าเมายานะครับผม คนทำงาน กินก็แก้นิดๆ น้อยๆ ตามประสานะครับผม แก้เมื่อย เลยร่างกายแกแข็งแรง ขยันครับพ่อใหญ่ ปู่ ไปช่วยปู่นั่นไป ไป เดินไป ไป ไปดูแล้ว ไอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวละ เดี๋ยวขึ้นมายืนบนนู้น เดี๋ยวละ เดี๋ยวละ ฮะ อ๋อ ตรงนี้ก็ทำเป็นปล่องนะครับ แล้วก็ก่อไฟให้มันลาย อ๋อ จุดจากนี่เหรอครับพ่อใหญ่ จุดจากนี่แล้วมันจะไล่ไปเองเหรอ แล้วสุดเราถึงพอ โอ้ เตาผิง โอ้ นี่เพิ่งเห็นครับ เนี่ย ปู่เอาดินขึ้นบนแล้ว เนี่ย ไป เสี่ยโด้ เสี่ยโด้ อย่า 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 เขาเอาถมด้านบนน่ะไปเล่นกันอีก ไม่ต้องพาน้องขึ้นด้านบนนะ อ๋อแบบนี้นี่เอง อ๋อนี่ไฟมันก็จะไล่กินมาเรื่อยนะ อ๋อ นี่ภูมิปัญญาชาวบ้านครับผม ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยโบราณนะ เราเด็กๆรุ่นหลังไม่เป็นครับ เราไม่เป็นแน่นอน เราไม่ไฟฟ้าก็แก๊สอย่างเดียว หรือไม่ก็ซื้อถ่านสำเร็จรูปเป็นถุงแล้ว เป็นกระสอบ 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ พ่อใหญ่เนาะ <laughs> 2 อาทิตย์ยังไม่พอ ยังไม่หมดดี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  แน่แน่แน่ เดี๋ยวน้องก็เป็นหมูหันแล้วมาหันแล้วลงมา เร็ว เกิน2 อาทิตย์นะครับเป้าพ่อใหญ่ว่า โอ้ นี่ครั้งแรกในชีวิต เพิ่งเคยเห็น เสียดู ลูกร้อง <laughs> มอง <laughs> วัวใครพ่อใหญ่ตัวนี้อยู่เมื่อวานเมื่อวันซืน เนี่ยตัวนี้แหละ ก็ไม่ได้ล่าม โอ้โห มันไม่ได้กลัวคนเลยนะมันเข้าไปกินในคอกมันเดินหน้าวงหน้าบ้าน โอ้2 อาทิตย์นะครับพ่อใหญ่ว่าหมด กันต่ำ หรืออาจจะโดนเกินกว่า2 อาทิตย์ <laughs> แค่ลุงเดียกล่าวๆถามมา2 อาทิตย์ได้ไหม ขั้นต่ำพ่อใหญ่ว่า น่าจะนานกว่านะกว่า2 อาทิตย์2 อาทิตย์ก็ครึ่งเดือนแล้วครับ <laughs> กว่าจะหมดกองนี้ จุดลายมาจากด้านนู้นนะครับ ลมมาแล้วก็ให้มันกินเรื่อยๆกินเรื่อยๆจนมาทะลุ ด้านนี้ตึงนี้ก็ถือว่าเสร็จครับ ที่เหลือก็น่าจะ เกลียวต้านกับเคี่ยวต้านทีนี้ โอ้ครับผมจุดใหญ่เลยครับไม่ใช่ จุดใหญ่เลยครับ ไฟกระพริบเลยนี่ <laughs> คิดดูว่ากับดินกลบต้องใช้ <laughs> ต้องจ้างรถไถมากรีดดินนะครับ <laughs> สุดขนาดไหนพอใหญ่จัดนัก ไปแอบกินอะไรอีกไปแอบกินอะไรอีกฮะเห็นอยู่ตะกี้เคี้ยวฮะ เห็นอยู่ใช่ไหม ใช่ไหมฮะใช่ไหม เห็นอยู่เนี่ยตะกี้ เผลอไม่ได้เห็นไหม ใช่ไหมบอกดิใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใช่ไม่ใช่ ฮะ ห้ามเด็ดขาดบอกอยู่เห็นไหม <laughs> คู่ครับคู่ อย่างที่ FC ว่าอย่าจ่ายเสียงดังนะครับกับน้องอย่างนั้นอย่างนี้ครับ คือนึ่งลุงเดียก็เป็นคนพูดเสียงดังอยู่แล้วครับผม คนใต้นะครับบางทีก็คุยกันสองคนคิดว่าทะเลาะกันจริงๆไม่ครับผม <laughs> แต่จริงก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะครับก็แค่คุย <laughs> จะพูดประมาณเสียงดังนิดนึงครับ ตึงถ้าคนปากอื่นก็ได้ยินก็คิดว่าโวยวายหรือว่าทะเลาะกันอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> พอได้อุ่นร่างกายไปด้วยครับผม นี่ยืนตรงนี้ร้อนเลยครับ อุ่นๆเลย อยากเข้าไปนะดีๆนะ เดี๋ยวเป็นหมาหันเลย อีก20 วันพ่อใหญ่นะเจอกัน ได้แน่20 วันถ้าพ่อใหญ่ว่า2 อาทิตย์กว่า <laughs> เกือบเดือน <laughs> โอ้โห สุดยอดตาล ไม่สุดยอดเพื่อกับใจรถกรีดมาดันดินขึ้นเลยครับผมอลังการขนาดไหน <laughs> เดี๋ยวเป็นท่านเลยเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่ากดข้ามโฆษณานะครับผม กำลังใจเล็กๆน้อยๆ ฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับผม แล้วก็ทีมหลังบ้านทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจกันนะครับ หน้าบ้านก็ทำหน้าที่หน้าบ้านไปนะครับ เราหลังบ้านก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ดูแลความเรียบร้อยให้น้อง ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างในนี้ให้น้องนะครับผม ต้อนรับ FC นะครับ ก็เปรียบเสมือนน้องต้อนรับเองนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านที่คิดดีทำดีมาโดยจิตใจที่รักนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ บาง FC บางท่านมาก็น้องไม่อยู่ก็ได้มาเห็นบ้าน ได้มาได้สักนิดก็ดีใจแล้วนะครับ อันนี้เป็นคำพูดจากที่ FC เขามาแล้วเขาพูดนะครับ เขารู้ครับว่าบางทีน้องไม่ได้อยู่ แต่เขาก็ยังอยากมา ก็ต้อนรับนะครับ ทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม มาดูพ่อใหญ่เผาถ่าน กองฟอน เตาผี เขาเรียกว่าเตาผีเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ